อาเซียนอิจฉาตาร้อนสปอนเซอร์หลักมอบ 28 ล้านบาท ดันตบไทยไปไกลระดับโลก วันที่ 19 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาเอสโคล่ามอบ 28 ล้านบาทสนับสนุนสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย แถมโบนัสพิเศษเพิ่มแชมป์ละ 1 ล้านบาทตลอดปี 2566 ทุกทัวร์นาเมนต์ มอบโบนัสพิเศษให้กับทีมสาวไทยที่คว้าแชมป์ซีเกม 2023 ที่กัมพูชาจำนวน 1 ล้านบาท รวมทั้งเตรียมมอบโบนัสพิเศษแชมป์ละ 1 ล้านบาท หากคว้าแชมป์ในทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติที่เข้าร่วมแข่งขันในปีนี้มาได้ นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยกล่าวว่า ทางสมาคมต้องขอขอบคุณเอสโคล่าที่เป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญในทุกสถานการณ์ของสมาคมและนักกีฬาวอลเลย์บอลของประเทศไทยตลอด 9 ปี ทั้งการพัฒนาด้านบุคลากร อุปกรณ์ การฝึกและความพร้อมในการแข่งขัน ฝากชมและเชียร์ด้วยจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังอย่างแน่นอน